มีบ่เนาะเห็นมันดินอยู่เลย
ดื่มบ่
มันคุณ มันคุณยามไม่ไป ถ้าคุณ
มาอะไรวะล่ะ
หูมาโดด
เอาคนไปเกี่ยวหรอพ่อ
มายามรอบครับน้อง ได้บ่ ผู้พกมีดแต่ว่า
บักเล่นเล่นผู้กวางเล่น
โอ้ยห้อยหนูยอง
นะฮะ
มันมีมันก็บ่เข้าแล้ว
หนูกัด ไป ไปมึงอันนั้นก่อนมา
ไปเบื้องหลังนั่นห้อยหนูยองโอ้
มันบ่มีน้ำมันก็กัดตัวเนาะ
กูเห็นแล้วว่าในนี้มันหยังทาง เป็นปูน
แล่น
นะมันเป็นปูน
พูดเหรอครับสภาพ
บักแล่นนี่บัก
แล่นนั่นแหล้วข้างหมูไฟได้ใส่บ่บ่
บัว มองกัน โอ้เด็กน้อยไปที
บ่กล้าดอก
โอ้ทราบว่า
การจับเปลี่ยนพ่อบ่ ยาป่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ท่านนะแม่
ไป
บ้านกับแม่จานน้อม
พูดละ
พูด
ไปป้า
ลงไปแม่มีมีดเนี่ยมีดพายไปแหงน่ะ
บุ้งแม่
พักบุ้งคนน่ะ
เดี๋ยวไล่เขาเลย โอ้ย บ่ทันแหบเด้อ
ไปป้าพักบุ้งคนอะไรมา
ไล่เขาห่านเลยเจ้
แม่อะไรของหัน
ไล่เขาวิธีเลย
ของปลอมบ่ขาวๆหั่นน่ะ
ไปพุ่นไปจำพุ่นไปลงทางพุ่นอะไรมา
พ่อ กลับไปละ
พอจะเฝ้า พอจะเฝ้าลง ให้เขาไล่ก่อน
เอาเลย บ่มันบ่เข้าหรอกจาน
เขาเสียคอยบักสิงไล่ปลา
ฟันมัน
<laughs> นี่แหละบักสิงไล่ปลา
ย่างไปหาใส่นอกบาด
โอ้ยจะไปไล่ไกลไรเออ <laughs> บักสิงยานน้ำเนี่ย
บักสิงยานปีเนี่ยไปพอพักบุ้งเขาบ่เอาสัมปาบัดนี้
อะไรมาอะไรมา ไล่ไม่ตีเนี่ยฟาดเพี้ยเพี้ยนี่ไหม โอ้ย เห็นเป็นตาญาติได้ไหมอะไร
โอ้อยากแล้วมึงอยากเจอมันคือนี่คุณเลย
เออ เออ
น้ำขาวๆนั่นน้ำหยังเนี่ยของปลอมว่ามันคือบ่ขึ้น
แดดพักภาคกันหลวกหาหนุ่มมือ
ยายอันนั้นเอาปืนรถติด
นั่นน่ะไล่แล้วไล่มาแล้วนั่นนั่นรู้
โอ้งู
โอ้นี่แหละบักสิงอ่ะ
ไหลมา
เออไล่ไป
บักสิงก็ต้มแซ่บตัวนี้
บักสิงปะคอ
พูดน่ะบอลแล้ว
เอาตีแห้งนะ
มันเข่าอยู่บ่ล่ะ
เออ เออ เออ
ยายนั่นอูบอูบยายนั่นเอาปืน
เอาละเอาละที่นี่
บ่เข่าดอก อืมคือบ่
คือว่าซั่น
บักโดตัวนั้น อะทวง
มีบ่ปลา
ฟ้าจ้า คือผู้ทีม
ปลา นั่นเด้
นี่อย่างล่ะใบใบ
โอ้ยมีปูตัวเดียว กูมีกล้วยโอ้คือลูกแพรคือดีๆแต่เนาะ
ไปเทนัว
อืม
นี่เลย
นี่
เนี่ย โอ้ย
อืม
เอ้ย
มีซื่อๆของหลอด ของผู้ชายมากครับ
อืม
เอา เดี๋ยวไปจัด
ปานหมดแล้วปาน
โอ้ย
บ่ต้องถือมันน้ำขึ้นมา
แมงอ่ะจับไปปล่อยเนาะ
เออ อนุรักษ์
อนุรักษ์ อนุรักษ์ธรรมชาติ เออนี่ มือนี่มันที่29หรอตัวเนี่ย
งาน
วันที่29ตัวละมีแป้งบ้าล่ะ อืม วันที่29แล้ว
เก็บขึ้นมาโลด
โอ้ยโยนมากนะ เบิ่งดีๆนะครับเบิ่งตาดีได้ตาร้ายเสียด้วยนี่ มันหอดเมื่อวันที่29แล้วเนี่ย
เอามือกันนะ
เอา
โอ้งามงามงาม กำลังงาม
เอาไปปล่อยสาใส่ตะเข่ง
อืม
เส้นหมอ
นานผู้มักผักบุ้ง
เก็บเอาไปไว้บุญ
เทปเอา บ่อึดถ้าสิกินเนี่ยนะ
แต่บ่กิน
ด่างหุ่นไปเขาไปอยู่บ่
ยอดงามๆเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดง
ส่วนนักโกสาไปไป
เอาเด้อเดี๋ยวเอาเก็บให้
เอา
ส่วนนักโกสาเขาสิไปอยู่บ่มันเกินแล้ว
เป็นหยอดร้อนมันเด้
คุณล่ะ
ไว้
เกินแล้วเนาะเกินแล้วบ่
ให้จะช่วยก็รับผิดชอบอยู่
บ่
เก็บงามๆเก็บดีๆ
โอ้ช่วย
มีพอแล้วเด้อ
นี่คืออันเก็บผักบุ้งของจอยเป็นเรื่องกินครับ โง่มันก็โอเค
เอาหมด
มัน30,000บ่
โอ้มันจะหยอดงามตัวเลย
นี่ก่อนยังจะเฝ้ายำเร็วเลยนะเก็บซ่าๆเนิบๆ หันดากใส่กองแดงได้วะ
พูดแม่จะรีบฟังมือเท่าเออนั่นล่ะหวดเอาเลยนั่น
นี่ก่อน ห่าวเลยเจ้
งานเก็บงามเนี่ย
โอ้ยเอาแต่บ่เสียแสบมัน
ไม่เท่าไอ้มากเลย
<laughs>
มาแห้งบ่ คือไว้แม่เฒ่า
โอ้ฝ่ามืด
ไปเด้อมองนี่
ฮะ
จำไว้เด้อ
ฝ่ามืดมาแล้วคน
คงบ่โดดดอก
ตะกี้น้อยย่ามฝนไม่ปลาไม้เห็นน้องพ่อบอกหอยปลากวางไหม
เอาเก็บผักบุ้งไป
ทุกมือเออ ต้มใส่ใบขามมัน
ตำหมู
สิงหาปูเอาตัวตี้ถุงไว้เนี่ย
เนี่ย
ข่อยไทย
พุ่มตัวมา
มัดเลย
จออันนี้ไปนะ
มา
ไปบุ่งก็
ถือแต่ที่ถุงให้มัน
เขาจะเอาโทรศัพท์กันแล้วกัน
เอา
เอากันเด็กคนหลายๆผมเลย
เอ้ยอย่าปาก เอออย่าสุก
หิวเขา
ครับแม่
นี่ตัวนึงอ่ะ
กินเอา บ่เหลียวอาปูอยู่ หาของหาของ
เอาปูอยู่เอาปูอยู่ นี่ตัวนึงอ่ะ
เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดหยังกิน
พูนถุงน้ำไม่แค่
เออปนปนปน
เสียแม่
เออ บอกว่า
ผู้ทาหิวเขาก็ทาดิ เอา
หาให้มันไหนก่อนอุ้ย
นี่บักสิงหาปูตัวนี้
ก็บอกกินยานผี กินแล้วบอกกินยานผีไง หาที่มันก็ได้เดียวกันนี่ตัวนั้นจ้อย
นั่น
นี่ละอาจารย์ โทรศัพท์ใส่กระเป๋าด้วยกันมาหาปูโทรศัพท์เสียน่ะกูโอ้ย แต่มันบ่คุ้มกัน ก็ต้องไปจก จกปะเนี่ย
เอายางออกไปทั้งท้องร่องได้พุ่น
แม่
เออ
มาหาอยู่หากินเออก็มาจังซี่ล่ะพี่น้อง
มาหาอยู่หากิน
ครับ
มือแรกนี่กบสอกหลายได้เดี๋ยวมานี่มาจ่อยเนาะ
ยาเปล่าว้าว
มันออก
ซื้อจอยคันพวกไอ้มาเจ้าสิมาบ่ มา
เออ
จานบุรีห้องบ้านเนาะ
มาออกมา
พี่ซาเล้งออกมา
บ่มอไซค์
เอารถใหญ่ซะ
เจ้าอยากอยู่ติ
โอ้รถไง รถไงจอดยากไหม
จอดไว้ในบ้านพุ่นแล้ว
จอดไปแล้ว
ปะหน้าขากลับฝนตกค่ำแห่งใด
วันนี้ ซาเล้งออกมา
มันบ่ได้ขี่ดอกซาเล้งอะ เอาวัด
เมื่อวานเราขึ้นแล้วแม่สุกโทรน้ำเรา โอ้ ปักสิงหาปูครับอีหลีตัวนี้ <laughs> เห็นหนังตรงมงได้บ่
กบอ่ะ
บ่เราย่านแห้งไรหนังตรงมงได้บ่
ไปครับ
<laughs>
เขาบ่ไปถ้าพี่บอกเขาไปถ้าคุณเนาะถ้าเก่าเนาะ บ่มันเขายางอย่างเงี้ย โอ้เพิ่นใส่ได้
ดอกแค่โลนคักโดนแน่ซะ
คันมันบ่อึด
เออ
มันขาด
พวกเนี้ย โลนเกือกขี้ดินอยู่ เพื่อนดอกไม้กำลังขึ้นหลายเลยเพื่อนน่ะ เพียดอก
ตะกี้
เพีย
บ่ฮู้ว่ามันเกิดแบบใดจังเลย
เพีย
ผู้จารย์
เพื่อนน่ะดอกแค่ทง
ตะกี้บ่ฮู้ว่ามันเกิดแบบใดจังเลย
แม่นหยัง
ดอกแค่นี่ล่ะ
อืม
มันบาดยามคืนเนาะมันส่วนมากมันสิมักบาด
ครับ
ทุกมือมันหลายหลายก็เลย
ผู้ใดใส่ดัง
มาไปกิ้ง
โอ้ลูกมันงามมากเนี่ย
เอาอยู่บ่
ได้ก่อน
เอาอยู่บ่มา เอา อยู่หลายคันอยู่เฮือน อยู่ข้างเฮือนเนี่ย
ท่านมาบ้าน
มาบ้านนี่แหละ
ทหารบ่
เนี่ยเห็นแต่ปูอีกดอกนึงอ่ะ
บ่ดอก
มาเอาไปร่วมกับดอกนั่นที่เก็บได้น่ะ
ว่ามัน เหี่ยวคน
อยู่หันละสองดอก
มันใกล้เหี่ยวคน
ที่
โอ้ย ตัวเหี่ยวงัวไปกินดอก นี่หนึ่ง
พูดอยู่พูด
พี่อยู่พี่
เจ้าเจียวบ่จอย
โอ้ยไปให้ยายสุกหมก
มันยาย
นี่สองดอก
ยายดี
แม่นบ่ แม่นบ่
ชิคาโก้แมนแล้วเนี่ย โอ้บ่แมน
ดอกล่างไหม
บ่แมนบ่แมน
บ่แม่น
เสียงเขาบ่ยางเขาเสียง อยู่เสียงเลยพอ แม่มึงจ่อย
นี่แมนแมนแมนเห็น
นี่ดอกหนึ่ง
ครับ
รอยแม่นเมื่อตัวเด็ดเสีย
เลย
บอกหอยไหม
อู้
โอ้นี่ดอกหนึ่งที่มันอยู่
ข่าวยันไป
มันก็คือกันพวดเนาะเออเอาใส่หยาอยู่กันนะนี่นั่นดอกหนึ่งที่
โอ้ย
เอาให้เท่า
โอ้ขาวจนไผ่โอ้ดอกหนึ่งนั่นดิมัน
จุ่มเลยโอ้ย คือหน้าเสียตามาบ้าน
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฟ้าครึมๆออกหาอยู่หากินกันแล้วที่นี่บรรยากาศจังเป็นมันงามคัก ไอ้นั่นไอ้แพ้ยามด่างเลยนั่น
ตำรวจดังไปใส่ไปดอก
โอ
โอ้บรรยากาศดีเด้อครับช่วงนี้
้ย
ใส่ลมบ่อยๆนี่
อาหัวจะลอยพอคงแมน
เป็นโรคตัวที่ตัวแดน
ย้อนบ่มีแฟน น้อย คนดวงนี่นก หูนกตนดูหูปกหูปกตามสายลมบอย
วอย
เนี่ยบ่แม่นบ่ นกโดดโดกว่ะ นกดู ไผนอสิซอยเบิ่งแยงหัวใจ
แอมหัวใจ
หลอดเอ้า หลอดทองแม่มา ลืมตาเห็นบวกควายนอน ชีวิตมีแต่เดือดร้อนพระเนจรลบหลีกสวิง ร่างกายน้อยๆห้างแหลมจ่อยลอยบ่พอได้ปิ้ง
อยู่หำจ้ะ
ซุ่มหมู่ไปมิดอิงติงหูข่าวความจริงถือเอาไปหมก
อย่างไรพวก
นี่ตะปู
พ่อแม่ห่างหายอยู่หรือตายบ่เห็นหน้ากัน หรือว่าพ่อไปสวรรค์
เอากูเดียว
บ่จังสั้นก็ตกหน้าหก เขาบอกว่าพ่อหน้าตานั้นนอคือขี่ข้างคก แต่ผิวบ่สกกะปกคือขี่ตะข้างคกตะปุ่มตะปั๊ม
เสียงแคนรอพอ
หวกเอ๋ยหวกน้อยพเนจร ชีวิต
ต้องไปเอาบ่
ไม่ยังไม่ยัง
กูนึก ไปน้ำ
ไม่ยัง อันเพลงน้ำตาหวก
มันตาหัวเสีย
แม่น้ำตาหวก
มันรอบเป็นคนแต่งเสีย
โอ้ย ยากยาก ถอดยางก่อน คูณเอาที่นี่ ไปยากซะ ถ้าล่องเท่าเนี่ยมันบดีดว่าถ้าเกิดมันดีดขนาดเด้
ต้องเข้าอ่ะ
แม่นมันคือปานว่าสูบมาว่าเดี๋ยว มันดีดแป้งแป้ง <laughs> ฮะ
ได้สูบ
เขาว่า เขาว่า
เอาจะปั้นไปยัง
ได้ยินแต่เขาว่า
ได้ปลาอยู่บัดขึ้น
มีอีกไหมเห็นแล้ว
ยางนี่หนูบัด
เฮ้ย3 โมงคุณเดี๋ยวยังสิดับหมอแบต
ยางนี่หนู ดาบละว่าเอาบ่ฉันว่า ดาบละว่า